อีกด้านหนึ่งต้องการทางเจ้าภาพนะครับทางหลวงปู่บอกว่า ต้องการความสูงเท่าไหร่นะครับ
สวัสดีท่านผู้รับชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้มาถึง อี พี ที่หกแล้วครับกับการเขียนแบบแบบง่ายนะครับ เป็นงานจริงนะครับที่จะทำขึ้นจริงที่วัดนะครับ ทางหลวงปู่นะครับ ได้บอกว่าลายนี้ให้ออกแบบแบบสบายๆง่ายๆนะครับ แต่ตามที่จริงแล้วคือต้องการลายที่ ดูอลังการมากนะครับ แต่ด้วยเหตุผลที่ว่าจะได้ไม่ต้องยุ่งยากหรือด้วยเหตุผลอื่นๆนะครับ ให้เป็นลายที่ง่ายๆนะครับ ทีนี้พอเป็นลายที่ง่ายๆนะครับ ทุกอย่างก็จะกลับมาง่ายทั้งหมดก็เลยมีคลิปการสอนขึ้นมานะครับสำหรับให้ผู้ที่ต้องการจะศึกษานะครับ เข้ามาศึกษาวิธีการเขียนแบบนะครับ วิธีการปั้น วิธีการทำแม่พิมพ์ และวิธีการหล่องาจนถึงทับทำสีและติดตั้งนะครับ ติดตั้งทำสี นะครับ คลิปจะเริ่มเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ แบบช้าๆนะครับ แต่อาจจะหลาย อี พี นิดนึงเพื่อตัดช่วงนะครับ เพื่อได้ ทบทวนด้วยนะครับสำหรับท่านที่อยากศึกษานะครับ โอเคครับ มารับชมต่อกันเลยครับ
สามสิบเซน แล้วก็ตรงนี้ได้แล้วนะยี่สิบเราจัด balance เรียบร้อย สามสิบเซนข้างบนนี้เท่าไหร่ครับหกสิบ ถูกไหมครับเนี่ยหกสิบเซนนะครับ นี่คือช่องนี้นะช่องนี้นะ เดี๋ยวพอเราไปสี่ช่องมันก็จะ balance กันหมด หกสิบเซนนะครับตรงเนี้ย เอาแค่สามสิบเซนความสูงเราจะจัดให้อยู่กลางก่อน นะครับให้เป็นกลางก่อนว่ากลางมันอยู่ตรงไหน โอเค ก็เอาสามสิบ เอ้ยหกสิบ ลบสามสิบเหลือสามสิบ โอเคนะ สามสิบมาหารสองก็เท่ากับสิบห้าอ่าสามสิบหารสองก็คือหารช่องไฟนี่แหละ ผมเรียกง่ายไหมเดี๋ยว คนมาดูว่าผมสอนอะไรก็ไม่รู้ กับสิบห้า โอเคไหมครับฉะนั้นลงมาสิบห้าขึ้นไปสิบห้าเหลือ สามสิบตรงกลางเป๊ะๆอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดู สิบเซนเท่ากับเท่าไหร่ครับ สิบเซนมาเท่ากับสองเซนสองเซนก็คือเท่ากับสิบเซนนะครับนี่เรามาขยายแล้วนะ สิบ สิบห้าเซนก็ครึ่งหนึ่ง ก็คือเท่ากับหนึ่งเซนเนี่ย งงไหมครับไม่งงนะถ้าดูมาเรื่อยๆนี่ไม่งงแน่ ยิ่งดู อี พี หนึ่งมาก่อนนะครับหนึ่ง สอง สามมาไล่มานี่ไม่งงแล้วนะครับ คือไล่ อี พี มาไม่งงแน่เลย อ่าอันนี้มาเอ่อสิบเซนเท่ากับสองเซนสองเซนเท่ากับสิบเซนก็ได้เหมือนกัน นะครับฉะนั้นสิบห้าเซนก็เท่ากับสามเซนถูกไหมครับอันเนี้ย อันละห้าเซน ห้าสิบสิบห้าอ่าไม่งงนะครับไม่งงแล้วนะ นี่เหมือนกัน เอาดูซิถูกไหม เหลือสามสิบไหม พอดีครับ เห็นไหมครับอ่าสิบเลขสองนี่สิบ ยี่สิบเลขสี่สามสิบหกสิบ โอเคนะครับได้แล้วนะ อ่าได้กลางแล้วทีนี้ สองข้างเหมือนกันนะครับสองข้างเหมือนกัน ผมจะจูบกล้องอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยว มองไม่เห็น อ่าสิบสิบเท่ากับสองเซนนะครับยี่สิบเท่ากับสี่เซน นะครับ ถ้าสิบห้าก็เท่ากับสามเซน แบบนี้เหมือนกันนะครับ สิบอ่าสิบห้า โอเคตีบางครับตีบางไว้ก่อน ปึ๊บ ใครงงเส้นมั่ง ไม่งงนะครับค่อยๆเดี๋ยวจะได้เอง รอดูนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาตีเส้นเต็มอันนี้เท่ากับเท่าไหร่ยี่สิบเห็นไหมครับยังไงไม่เพี้ยนแล้ว ไปขึ้นจริงยังไงก็เป็นแบบนี้ครับเป็นตามรูปนี้เลย อ่าสามสิบอ่าพอดีครับ ตีเส้นเต็มเลยตอนนี้เราลงบางไปแล้วใช่ไหมลงหนาให้รู้เลยว่าเป็นยังไง เวลาใส่ช่องไปแล้ว มัน balance ไหม นี่แหละครับหน้าที่ของ หน้าที่อันปวดหัวใช่ไหมแล้วดูนะครับนี่แบบง่ายๆนะ ทำแบบยากๆนะครับจะเกิดอะไรขึ้น ฉะนั้นต้องมีการฝึกฝนครับผม ฝึกฝนไป นี่ก็มีคอมพิวเตอร์ครับเดี๋ยวนี้ใส่ปุ๊บปุ๊บออกไปเลย กรณีเรายังไม่ได้มีคอมพิวเตอร์เรายังไม่รู้ว่าเราจะมาสายนี้หรือเปล่าก็วิธีนี้นะครับ ทำแป๊บเดียวคล่องๆก็รู้แล้ว นะครับ อ่ะผมจะทำไงให้เห็นชัดๆ อันนี้เอาแนวนี้ เป็นแนวนอนอีก งงเส้นนะครับเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมเขียนให้แป๊บหนึ่ง นะ ผมเขียนให้ เขียนแบบไม่มีแล้วนะทีนี้ไม่มีอันนี้นะ เขียนใหม่เลย เขียนแบบนี้แหละจะได้ไม่งงเส้นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่า balance หรือเปล่า อ่าเรียบร้อยนะครับ ผมเขียนให้ละ เมื่อกี้เลขยุบยิบเลยใช่ไหมครับ ทีนี้มาเขียนให้แล้ว ทีนี้หน้าที่ของเราคือเรามามองดูว่ามัน balance กันไหมมันโอเคไหม นะครับ เราก็มานึกลายเลยครับ ถ้าเราใส่ลายตรงนี้ไป นึกเข้าไปครับ นึกอะไรก็นึกไป ถ้าเราดูไม่ balance เราลายเราจะเอาขึ้นสูงอ่ะสมมุติกันนะครับ ลองลากคร่าวๆไปของเราก่อนลากเบาๆไปก่อน จะแบบนี้ หรือแบบนี้อะไรแบบนี้ดูซิ balance ไหมตรงนี้เหลือเยอะไหมจะใส่อะไรดีตรงนี้ ถ้าโอเคแล้วก็โอเค แต่ถ้าเราไม่อยากมีลายเยอะ ด้านล่างเราก็เลื่อนช่องมาได้นะครับ แล้วเราก็ไปสร้างกรอบลายให้ดูสูงขึ้น นี่คือการสร้างความ balance แล้วนะครับ ว่า หน้าที่เราแล้วล่ะครับเออหน้าที่ของเราจริงๆแล้วเพราะว่าเจ้าภาพหรือหลวงปู่ท่านกำหนดมาแล้วนะครับ ว่าช่องนี้นะครับ ยี่สิบและช่องนี้อ่ะช่องนี้ยี่สิบ ช่องนี้สามสิบนะครับ ช่องอันเนี้ยที่เห็นอยู่นะครับ ย้อนไปเลยนะดูนะครับ มันก็คือ โอ้ยเขียนไม่เคยจะตรง ช่องเล็กนะครับ นี่นะครับ ช่องนี้นะมันก็คือช่องเล็กของ ทั้งหมดนี้ช่องเดียว เพราะทุกช่องเหมือนกัน เนี่ยแหละครับเนี่ยเราแบ่งมาแล้วเรามาทำช่องนี้ ใช่ไหมครับทุกช่องก็จะเหมือนกันก็เท่ากับอันนี้ ไม่งงนะ เราขยายมาแล้วซึ่งเราจะออกแบบได้ถ้ามันเล็กไปเราก็ขยายขึ้นไปอีก ก็เป็นสิบเซนต่อสามเซนสิบเซนต่อห้าเซนก็ได้ในกรณีที่เราไม่มีคอมพิวเตอร์ไม่มีไม้สเกล ไม้บรรทัดเปล่าก็ได้ คืองานนี้ก็คือเหมาะมากนะครับที่จะสำหรับเรียนรู้นะครับเดี๋ยวจะไปต่ออีกนะครับการออกแบบลายนะครับตรงนี้แหละครับที่จะต้องมีพื้นฐานเกี่ยวกับลายบ้างนะครับ แต่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวดูเป็นจุดๆไปแล้วกัน ตอนนี้ก็คือเราวางของเราเรียบร้อยแล้วทีนี้เราจะรู้แล้วว่าตอนที่ทำกรอบใหญ่เนี่ยจะต้องเจาะช่องตรงไหน เราอาจจะเลื่อนช่องลงมาตรงนี้ก็ได้นะครับให้ลงมาหน่อยนึงเราก็ต้องดูที่ว่าลายในหัวเราเนี่ยที่กำลังจะออกแบบเนี่ยจะออกไปในทางไหน ก็แม้ตอนนี้เข้าใจพอเข้าใจนะครับแบบ ละเอียดนะครับย้อนดูกลับเลยนะครับถ้าไม่เข้าใจ เดี๋ยวจะงงเพราะไปต่อมันจะยากขึ้นแล้วนะครับ อ่าย้ำอีกทีนะครับเราสามารถเลื่อนตรงนี้ได้เพราะยังไงก็อย่าให้เกินกรอบนี้นะครับเลื่อนลงมาหน่อยได้ เลื่อนก็ต้องยกมานะครับเดี๋ยวเพี้ยนไซส์เขาเพราะไซส์เขาเนี่ยไม่ใช่ยาวขึ้นนะไซส์เขาต้องการแค่สามสิบเราเลื่อนมาเนี่ยอาจจะยกลายนะครับ เผื่อลายเราอยากจะขึ้นไปสูงเป็นเนี่ยให้มันได้พอดีลายถูกไหมครับ เราต้องการลายขึ้นไปสูงปุ๊บ เฮ้ยชนเราเลื่อนลงมาได้นะครับ แต่ตรงเนี้ย สมมติเราเงี้ยไม่ได้แล้วมันติด จะให้ไหลออกไปอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วนะครับติดกรอบ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาไม่ได้ที่เรามองอยู่ แต่สามารถเลื่อนบนล่างได้อย่างเงี้ยลายเรามันเกิน เราสามารถเลื่อนลงมาได้เอาลายเราเกินนะครับ เราก็เลื่อนกรอบลงมา ครับแล้วตรงนี้ก็ใส่ลายอะไรก็ใส่หรือจะใส่เป็นแนว ก็แล้วแต่นะครับจะใส่เป็นแนวฐานแนวอะไรก็ให้มันดูแบบ อะไรก็ว่าไป
ครับผมตัดจบเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวค่อยไปศึกษากันต่อในอีกหนึ่ง อี พี นะครับให้กลับไปทบทวนอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวจะมีความยากขึ้นไปอีกช่วงหนึ่งนะครับ โอเคครับผมไว้พบกัน อี พี ต่อไปครับ